แล้วนะฮะ ก็วันนี้ก็จะมาผมก็จะมาสอนโหลดเกม เออมาครับ มาครับ นะฮะ แต่ตอนแรกอะคุณต้องมีแอปตัวนี้ครับสี่สามเก้าเก้านะฮะนี่แอปตัวนี้เลยครับ เนี่ยแอปสี่สามเก้าเก้าตัวนี้เลยนะ นี่นะ แอปตัวนี้ที่ผม แอปตัวนี้ก่อนเลยนะฮะ เคยบอกไปแล้วนะฮะแอปตัวนี้เลยนะฮะกดเข้าไปครับอืม นะมันจะขึ้นมาเป็นรูปแบบนี้นะ หน้าตาแบบนี้เลยนะฮะ นะฮะแต่ไม่ใช่ Minecraft แบบว่าอันนั้นนะ เป็น Minecraft อันอื่นนะอ่ะคุณพิมพ์เข้าไป พิมพ์เข้าไป ผมว่า Minecraft เฉยๆนะฮะ Minecraft เฉยๆนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ Minecraft แบบนี้นะครับ Minecraft แบบอื่น พิมพ์ว่า Minecraft เข้าไป ให้เลื่อนลงมา สักครู่ครับเน็ตผมมันช้านิดนึงนะฮะ เกียบเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา เลื่อนลงมา ครู่ครับเน็ตมันช้า ช้ามากช้าอย่างมากเลย เน็ตมันช้า โอเค เอามาเอามา อ่ะพิมพ์ว่าเลโก้ก็ได้มันก็จะมีอยู่ในนั้นแหละครับเลโก้ <coughs> มันจะมาไวกว่าแค่นี้ อ่ะ เลโก้นะพิมพ์ว่าเลโก้เข้ามาคุณจะเจอ Star Wars นี้นะคุณเข้าไป นี่แล้วคุณก็จะเจอมาครับอันที่สอง กดเข้าไป นี่แหละครับผมโหลดอยู่นะ นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้เลยครับ Minecraft เลย นี่เป็น Minecraft เลยนะ เทปก็ ขอลากันไปก่อน นะครับ ก็สวัสดีครับ